จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปทำบุญแก้ชงกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาเติมพลังกันก่อนเลยนี่ สมาชิกของเราวันนี้นะคะ มีพี่เขียวพี่แจ็คด้วยค่ะฮันเน่ มากินสุกี้กันนั่นเอง โอ้โห อือหือ แม่เอ้ยบัง
มาถึงแล้วค่ะ ไปทำบุญแก้ชงกัน
ที่นี่คือวัดเล่งเน่ยยี่2นะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ มาแก้ปีชงมาเสริมดวงได้เลย ตามพี่เจเน็ตเขียวไปเลยค่ะ นี่พี่เจเน็ตเขียวเราก็พบกับแฟนๆนะคะทำพิธีกันเลยค่ะ ส่วนเราสองสีพี่น้องอันเน่ไม่ได้แก้ปีชงนะคะ แต่มาเสริมดวงนั่นเองนะคะ ใครที่เป็นปีชงก็มาแก้ชง ส่วนใครที่ไม่ได้ชงก็สามารถมาขอพรมาเสริมดวงที่นี่ได้นะคะ คนทำบุญก็จะ happy แบบนี้ค่ะอันเน่ พาไปดูบรรยากาศภายในวัดกันบ้างค่ะ ทุกอย่างร่มรื่นนะ ลมดีตลอดทั้งวันเหมาะกับการสวดมนต์ขอพรค่ะ พี่เจเน็ตเขียวเราก็จะถ่ายไลฟ์สดไปฝากแฟนๆกันด้วย ขอพรกันเสร็จสรรพแล้วเราก็มาเคาะระฆังกันแบบนี้ บุ้ง บุ้ง ใครดูขอให้เฮงเฮงรวยๆนะคะ เอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะ